แห้งเหรอ
ได้มาอุดหนุนอีกวันนะคะ วันนี้ก็ลูกค้าก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ เป็นต่อหมูคอหมูอบคนรุม
คน
ใช่น้ำมันมันออก
พ่อค้าย่างเต็มเตาเลยค่ะ
ใจเย็นนะ
ไม่เป็นไร
สบายสบาย <laughs>
พ่อขา
เพิ่งจะกลับบ้านมาเพิ่งจะลงมาเมื่อเช้านี้
ไปไหนมา
ไปเชียงรายครับ
เชียงราย
ใช่ครับ
เขาไปทำบุญกันมาเนี่ยนะเห็นเยอะแยะ
น่าจะมั่งไม่แน่ใจนะ
เขาไปทำบุญมานั่นน่ะชุดนั่นน่ะชุดขาวเนี่ย
เออใส่ชุดสวยเลยนะ
เดี๋ยว
อันนี้เจ้านี้ใช่ไหม
เดี๋ยว20 นาทีมาเอานะพี่นะ
จะ ใช่ของพี่ทั้งหมด
ได้ได้ ของพี่100พอดีจ้า เก็บแยกนะ
น้ำจิ้มแยกค่ะ ใส่มะหึมา